ทางด้านของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อศึกษาดูงานแม่เหียะโมเดลต้นแบบองค์กรท้องถิ่นดิจิทัลค่ะ ที่เทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่นายวิสุทธิ์ฉัตรานุฉัตรผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและระเบียบกลางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนำคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารงานและการให้บริการประชาชนเพื่อขับเคลื่อนสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูงแม่เหียะโมเดลต้นแบบองค์กรท้องถิ่นดิจิทัลโดยมีนายสมบูรณ์เทพอยู่รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะให้การต้อนรับและนำเสนอข้อมูลค่ะ
เทศบาลเมืองแม่เหียะมีพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร ประชากรประมาณ สองหมื่น คน เดิมเป็นเมืองเกษตรกรรมครับ ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงเป็นสังคมเมืองอย่างสมบูรณ์ เป็นเมืองที่อยู่อาศัย ธุรกิจการค้าการขาย และเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม จึงได้มีการพัฒนาในระบบฐานข้อมูลเพื่อใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการ และพัฒนาเมืองได้อย่างเป็นระบบ โดยได้ปรับฐานข้อมูลเป็นรูปแบบ Big Data เพื่อจัดการข้อมูลและใช้ประโยชน์ในหลายมิติ ทั้งทางด้านของเศรษฐกิจและด้านสาธารณสุข
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการแบ่งปันชุดข้อมูลให้หน่วยงานภายนอกได้นำไปใช้ประโยชน์นะคะทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้ใช้ข้อมูลในการพิจารณาการจ่ายไฟฟ้าให้ครัวเรือนหรือสถานพยาบาลในพื้นที่ที่ได้ใช้ชุดข้อมูลผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคความดันเบาหวานเพื่อการวางแผนการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในตำบลด้วยค่ะ